สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับคุณครูนัททิว หรือคุณครูนัทธนนท์ขวาน้ำคำโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์จำได้ไหมครับว่า คุณครูสอนในรายวิชาอะไร คุณครูสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเอง เด็กๆ วันนี้คุณครูมีสาระความรู้เกี่ยวกับเพลงคอมพิวเตอร์มาฝากเด็กๆทุกคนนะครับ เพลงคอมพิวเตอร์นี้ชื่อเพลงว่าคอมพิวเตอร์ เด็กๆ อยากฟังเพลงหรือยังครับ ถ้าอยากฟังแล้วไปดูกันเลยครับ
เคสเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่สำคัญ อุปกรณ์ข้างในนั้นมีเคสห่อหุ้มเอาไว้ ถ้าเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ไง ถ้าเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ไง รับข้อมูลฉับไว ด้วยเมาส์และแป้นพิมพ์ CPU สมองของคอมประมวลผล ความจำแรมไม่สับสน จดจำความคิดดีๆ ลำโพงจอภาพแสดงออกในทันที เสียงเพลงข้อความรูปภาพนั้นก็มี จำไว้นะคนดีทั้งหมดนี้คือคอมพิวเตอร์ เคสเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่สำคัญ อุปกรณ์ข้างในนั้นมีเคสห่อหุ้มเอาไว้ ถ้าเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ไง ถ้าเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ไง รับข้อมูลฉับไว ด้วยเมาส์และแป้นพิมพ์ CPU สมองของคอมประมวลผล ความจำแรมไม่สับสน จดจำความคิดดีๆ ลำโพงจอภาพแสดงออกในทันที เสียงเพลงข้อความรูปภาพนั้นก็มี จำไว้นะคนดีทั้งหมดนี้คือคอมพิวเตอร์
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไปแล้ว เด็กๆ ร้องเพลงคอมพิวเตอร์ได้หรือยังครับ ถ้าเด็กๆ ยังร้องเพลงคอมพิวเตอร์ยังไม่ได้ ให้เด็กๆ วนซ้ำกลับไปดูคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูจะสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยเคสที่ห่อหุ้มอุปกรณ์ที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น CPU CPU จะเป็นหน่วยประมวลผล เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ แรมเป็นหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ เมาส์มีหน้าที่ไว้คลิกเมนูต่างๆ ที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เอาไว้พิมพ์ข้อความตัวเลข ป้อนตัวเลขต่างๆ ตัวอักษรต่างๆ ลงไปในคอมพิวเตอร์ และยังมีลำโพง มีไว้ให้เด็กๆ ได้ฟังเพลง ได้ยินเสียงคลิปวิดีโอต่างๆ นั่นเองครับ วันนี้คุณครูนัททิวก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเพลงคอมพิวเตอร์มาฝากนักเรียน สัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเด็กๆ ติดตามที่ช่อง YouTube คุณครูนัททิว คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ